หลังจากที่เราปาดหน้ามาแล้วนะครับ เราจะใส่ ดอกสว่านนะครับ ดอกเซนติริวเพื่อเจาะ ขนาดนะครับ เจาะตามขนาดมีดกลึงนะครับเป็นมีดอันนี้เป็นมีดกลึงกลมนะครับ ขนาดนี้เราก็จะเจาะให้ทะลุเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่านะครับสวมลงไปอย่างนี้นะครับอ่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจาะรู เอานะครับ เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะมากัด เอียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ ตอนนั้นเราเอียงฝั่งนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราจะเอียงนะครับ ไป นะครับ โดยการที่จับที่ปากกาแล้วเอียงเอานะครับ ลักษณะการเอียงจะเอียงตามแนวยาวนะครับ เอียงตามแนวยาวเพื่อให้ด้ามมีดนั้นบิดนะครับ บิดลงทางซ้ายนะครับ อของมีดนะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาเจาะรูนะครับเพื่อ ตาบเกลียวนะครับเป็นเกลียว เอ็ม หก นะครับ เจาะรูตรงนี้นะครับด้านข้างเนาะ ด้านข้างนะครับหลังจากที่เรากัดขึ้นรูป นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเจาะรูนะครับเพื่อตาบเกลียวนะครับ นะครับเริ่มทำการเจาะรูกันเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่เราเจาะรูเสร็จแล้วก็มาตาบเกลียวกันเลยนะครับ นี่ครับใช้ตาบมือนะครับตาบ ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับตาบเกลียวเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาแต่งรูกันหน่อยนะครับเพราะว่ารูเจาะเนี่ยจะทำให้ รูเราเนี่ยที่เราเจาะไว้เนี่ยนะครับอาจจะมีเศษติดอยู่ข้างในนะครับ ใส่มีดกลึงไม่ได้นะครับก็แต่งให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับตะไบใช้ตะไบหางหนูนะครับ แต่งให้เรียบร้อยนะครับ อ่าครับก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ตกแต่งอีกสักหน่อยนะครับตัดสกรูตัดสกรูนะครับแล้วก็แต่งผิวนะครับ ด้วยตะไบ สักนิดนึงนะครับ เอาละครับเรามากลึงดูนะครับ ความพิเศษของด้ามมีดตัวนี้ก็คือนี่ครับ มันสามารถปรับ สูงต่ำ ของแท่งมีดได้นะครับ นี่ โดยที่ไม่ต้องใช้แผ่นรองมีด นะครับนี่ครับปรับสูงต่ำนะอ่าแล้วก็ ล็อกสกรูเลยนี่ครับสูงต่ำก็ปรับได้เลยนะครับ อ่าเริ่มนะครับ เดี๋ยวทีนี้จะมากลึงดูนะครับ ก่อนอื่นก็คือ เอาเป็นปอกผิวก่อนเลยนะครับ นี่ นะครับปอกผิวก่อนนะครับนี่ครับเดินเดินกินปอกผิวดูอันนี้ใช้มือนะครับไม่ได้ใช้ออโต้นะครับใช้มือเดินปอกผิว นะครับทั่วไปนะครับ ปอกไปเรื่อยๆครับปอกไปเรื่อยๆปอกไปเรื่อยๆครับดูครับ อันนี้คือปอกผิวนะครับ ผิวงานประมาณนี้ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ใช้ในการปอกผิวได้นะครับ เดี๋ยวจะมีการต้องมีการปรับปรุงอยู่นะครับยังไม่เนียนมากนักนะครับความยาวความสูงต่างๆของมีดหรือว่าความเอียงอาจจะ ตัวต่อไปครับผมอาจจะพัฒนา ให้มันมี ความหนาของของด้ามหรือว่า ระยะอะไรต่างๆเอียงองศาต่างๆให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้ก็เห็นเขาทำก็ก็เอามาทำเลยไม่มีแบบนะครับโอเคครับนี่คือผิวปอกผิวนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อ่ะมาต่อกันด้วยการใช้เหมือนกับการตกล่องนะครับซ้อล่องนั่นเองนะครับเป็นร่องโค้งนะครับอ่าโอเคนะครับเริ่มกันเลยนี่เลยครับโอเคครับ ประมาณนี้ นะครับตกล่องไปเรื่อย คงต้องมีการปรับปรุงและพัฒนานะครับตัวนี้เป็นตัวแรกที่ผมลองทำขึ้นมาเนาะ ยังไม่ดีพอนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานตกล่องนะครับงานตกล่องก็ ประมาณนี้ครับทั้งกลึงปอกผิวแล้วก็ตกล่องนะครับในการเทสมีดตัวนี้นะครับ ในการเทสมีดตัวนี้นะครับ มีด มีดกลมนะติดด้ามในลักษณะของการจับในแนว แนวดิ่งนะครับหรือว่าแนวตั้งนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะไปเช็คครับนี่ครับว่ามีดเนี่ยมีการถอยลงไหมนะครับในการกลึงโอเคครับ ไม่มีการถอยลงนะครับอยู่ในระดับเดิมนะครับนี่ครับอยู่ในศูนย์อยู่ โอเค ก็ถือว่าด้ามนี้ใช้ได้ครับโอเคครับ เดี๋ยวจะมีการพัฒนานะครับด้ามต่อไปเนี่ยจะให้มันจับให้มัน ให้มันสั้นกว่านี้นะครับอันนี้มัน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 โผล่ขึ้นมายาวเพราะว่ามันมันเอียงน้อยนะครับเดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ทดลองเรียบร้อยนะครับ นี่คือ มีดกลึงนะครับที่จับด้านนี้เนาะเห็นฝรั่งเห็นแต่ฝรั่งเขาทำนะครับผมก็เลยลองทำดูนะครับ แต่ละด้าน ครับ เจาะนะครับกัดแล้วก็มาตะไบเก็บนะครับ ก็ ทำไปปรับปรุงไปนะครับตอนตอนทำเนี่ยไม่ไม่มีแบบนะครับไม่มีแบบก็ทำเอาเอียงซ้ายเอียงขวา นะครับ ไม่พอก็กัดเพิ่มนะครับอันนี้เอียงไม่พอก็เอียงเพิ่มอีกนะครับ ก็จน เหล็กเหลือเป็นเหล็ก ชิ้นงานเก่าของนักเรียนที่ทำเอาไว้นะครับผม เป็นเศษ นะครับเหล็ก เก่าๆนะครับเอามาทำ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะนั้นไอ้มีดแบบนี้เวลาเรารับเราก็จะรับแค่ด้านนี้ ด้านเดียวนะครับ นะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ช่างกลมือใหม่สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ